สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าพริมรตาเดชอุดมนะคะ ตอนนี้จ๊ะจ๋าก็อยู่ที่งาน I am agel ค่ะ ที่ Ambassador จอมเทียนพัทยานั่นเอง โอ้โห งานครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ สอง ในรอบปีแล้วนะคะ ทราบมาว่าวันนี้เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วย แล้วก็ คนเยอะมากเลยค่ะ แล้วของในงานเนี่ยเพียบ อยากจะรู้ว่างานเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหน ต้องตามจ๊ะจ๋าเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ ไปเลย แค่ก้าวแรกก็สดชื่นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าด้านหลังของจ๊ะจ๋านะคะเต็มไปด้วยช่อดอกไม้เพียบเลยล่ะค่ะ สืบทราบมาว่าชาวเอเจลที่นี่เนี่ยค่ะเขาจะเอาดอกไม้มาแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้เลื่อนขั้นไม่ว่าจะเป็น director หรือว่า Quadruple Diamond ค่ะแหมน่ารักจริงๆเลยนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมใหม่ครับธีรวุฒิเอวดุมศิลป์ครับผมกับรายการ AgelTV ครับ และวันนี้ผมมาทุกท่านครับไปพบกับบรรยากาศของงานครับกับความรู้สึกของผู้ที่มาร่วมงานวันนี้ครับว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
สิ่งที่ชอบมากที่สุดนะคะคือว่าเราจะได้เห็นคนเยอะๆจากหลายๆประเทศนะคะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
เคยมีคนบอกว่าจอยกับธุรกิจ เอเจล แล้วไม่ได้มางาน ไอ เอ เอ เนี่ยเหมือนจะไม่ได้เคยเข้าร่วมธุรกิจคำพูดนั้นเป็นจริงครับ
พลังจากผู้นำแล้วก็พลังจากคนที่มีความตั้งใจที่จะมาร่วมงานในวันนี้นะคะ มาแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจในตัวเอเจลค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มา I am agel นะครับ แล้วรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าบริษัทเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก โอกาสเนี่ยในธุรกิจนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะ
ถ้าคุณได้พาคนที่คุณรักมาครับ เขาจะกลับไปแล้วชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมครับ สุดยอดจริงๆ I am agel ครับ
ประทับใจที่ว่าธุรกิจเครือข่ายทำไมให้เราได้เยอะขนาดนี้ค่ะ
งาน I am agel เนี่ยก็คือจะให้ผลก็คือสามารถทำให้คนตัดสินใจที่จะสำเร็จ และก็เปลี่ยนแปลงชีวิตกับงานนี้จริงๆ
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่เพราะว่าเห็นความเป็น worldwide ของ เอเจล ค่ะพี่ แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ประทับใจคุณนิติมากๆค่ะ
มีความตื่นเต้นตลอดเวลา รู้สึกว่าเป็นที่ที่จะต้องสร้างเราได้แน่ๆสร้างทุกคนได้แน่ๆทุกคนในห้องจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
การจัดงานรูปแบบงานที่ดีขึ้น แล้วก็ guest speaker ที่มาแต่ละท่านน่ะต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ
คนที่อยากจะประสบความสำเร็จต้องตื่นเต้น คุณต้องเปลี่ยนจะเปลี่ยนไหม เพราะฉะนั้นบอกตัวเองว่าฉันเปลี่ยนแล้ว
โอ้โห เจ้าจ๋าไม่ได้อู้นะคะ แต่ว่าเจ้าจ๋ากำลังทึ่งอยู่กับความสามารถของผู้นำที่ ดูสิคะ ได้รถเบนซ์กันเป็นทั่วหน้าเลย ตอนนี้เนี่ยได้ไป ยี่สิบเอ็ด คันแล้วค่ะ แต่ว่า เพิ่งถึงแค่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด กรกฎาคมค่ะ ยอดรถเบนซ์พุ่งไปถึง สามสิบหก คันแล้ว ว้าว
ที่ตัดสินใจทำ เอเจล นะครับ ให้ตัดสินใจมางาน I am agel
ภูมิใจค่ะ เพราะว่าก็เป็นคนไทยของเราที่สามารถขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งอันดับหนึ่งของโลกได้ ก็แสดงให้เห็นว่าธุรกิจของ เอเจล เนี่ยค่ะเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วเราทุกคนควรที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะ
ภาคภูมิใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งเลย โดยเฉพาะครั้งนี้รู้สึกว่าภูมิใจพี่นิติมาก ที่ทำให้ประกาศศักดาว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ
เห็นถึงความสำเร็จของบุคคลจากหลากหลายวงการแล้วก็จากหลายประเทศนะคะ ก็รู้สึกว่าธุรกิจนี้นี่มาแรงแล้วก็สำเร็จจริงๆค่ะ
บรรยายไม่ได้จริงๆ ต้องมาเองครับ I am agel ต้องมา ต้องมาจะได้รู้ว่า ความอลังการเนี่ยเป็นยังไง และรายได้ที่เข้ามาเป็นยังไงครับ
อธิบายสั้นๆง่ายๆนะคะ บอกได้คำเดียวว่าไม่เสียใจค่ะที่ได้มางานนี้ คุณจะมีทัศนคติดีๆ ใหม่ๆ เข้ามากับธุรกิจเครือข่ายมากมายค่ะ
นี่มันเป็นแค่ครั้งที่สามค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเฟอร์รารี่เนี่ยอีกหน่อยมันจะออกเยอะเหมือนเบนซ์อะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่เหมาะที่สุดในการทำธุรกิจคือโมเมนตัมของเอเจลเนี่ยกำลังแรงมากเรียกได้ว่าทำลายทุกสถิติเลยเอเจลสุดยอดค่ะ
เอเจลมันเป็นโอกาสอะไรที่ว่า สำหรับคนทุกคนจริงๆ
ยิ่งมามันยิ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้น
เอเจลเปิดมาปุ๊บคนก็โตขึ้นโตขึ้นไปพร้อมกับองค์กร
ใครพลาดงานนี้นะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะว่างานนี้นะคะ คนไทยนะคะถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะ เปิดมาได้แค่ยังไม่ถึง สอง ปีด้วยซ้ำตอนนี้ Ferrari ค่ะ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านออกไปแล้ว หนึ่งคันนะคะ ที่สำคัญค่ะ ได้ฟรีด้วยค่ะ
เพื่อนเก่าๆที่เราเคยเจอเนี่ยปรากฏว่าตำแหน่งเขาก็เปลี่ยนพินขึ้นไปเรื่อยๆทำให้ตื่นเต้นมากแล้วก็ต่างชาติเนี่ยค่ะก็มามากขึ้น ทำให้เราพิสูจน์ได้ว่าเอเจลของเราเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะนี่ก็เป็นซีดีนะคะที่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะมีวิธีการขายยังไงนะคะ ก็สามารถจะมาซื้อแผ่นซีดีนี้ไปฟังกันได้ค่ะ ตอนนี้ที่จ๋าถืออยู่ก็เป็นซีดีของคุณนิติเป็นภาษาเวียดนามโอ้โห พี่น้องชาวเอเจของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีไปถึงประเทศเวียดนาม ฟิลิปปินส์รวมถึงอเมริกาด้วยค่ะ
Hey everyone, Glenn Jensen. I wanted to say I am so excited with everything that is taking place here in Thailand. We've got great leadership, a great company, great opportunity. So we're proud of what you guys are doing. We thank you for everything that's going on. My name is Glenn Jensen, and I am Agile.
มาถึงตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนที่สำคัญมากค่ะสำหรับคนที่ดูจ๊ะจ๋าอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่านี่ก็คือโซนจำหน่ายบัตรในครั้งหน้าค่ะ I am agel ครั้งหน้าจะจัดขึ้นอีก สี่ เดือนถัดไปนะคะ ในวันที่ สิบ สี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายนค่ะ และที่สำคัญค่ะ จะมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาบอกเคล็ดลับถึงความสำเร็จ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีทำยังไงให้ได้ หนึ่ง ล้าน โห ใครพลาดนี่เสียดายแย่เลยนะคะ รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเจ้าภาพ I am agel ก็คือบริษัทแม่ที่อยู่ท่าสหรัฐอเมริกาค่ะ จุดประสงค์ของการจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพื่อพบปะสังสรรค์กันในหมู่ชาว เอเจล และที่สำคัญนะคะ ผู้ที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจ ก็จะได้มาสัมผัสกับ เอเจล โดยตรงด้วยค่ะ โอ้โห นับว่าเป็นงานที่ Exclusive มากๆเลยนะคะ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ชาว เอเจล เต็มไปหมด ไม่ใช่แต่เฉพาะชาวไทยเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะยังมีชาวต่างชาติมาร่วมงานด้วยมากถึง สิบสี่ ประเทศ ว้าว นอกจากนี้ค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ยังมีการเปิดตัวผู้ที่เลื่อนระดับอย่างเป็นทางการด้วย แหมตื่นเต้นจังเลยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นใครบ้าง ตามจ๊ะจ๋าเข้าไปดูเลยค่ะ ตอนนี้จ๊ะจ๋าก็ยืนอยู่ปากทางเข้างานแล้วค่ะ เสียงดังแล้วคนก็แบบไม่อยากจะบอกว่าเป็นพันค่ะ เป็นหมื่นเลยด้วยซ้ำเข้าไปในงานก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันในงานนะคะ มีงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราค่ะ แต่จ๊ะจ๋าเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าความรู้สึกดีๆ ความประทับใจที่เกิดขึ้นในงานวันนี้ คงจะเป็นที่จดจำไปนานแสนนานเลยละค่ะ เห็นด้วยกับจ๊ะจ๋าไหมคะว่างาน I am agel นี้อลังการก็ให้ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยค่ะ มีคนจากทั่วโลกมากมายเข้ามาร่วมประชุมในที่แห่งนี้ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีธุรกิจเครือข่ายใดทำได้เท่านี้มาก่อนค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ ไว้เจอกันในงาน I am agel คราวหน้า สวัสดีค่ะ
ทุกครั้งที่มางานเนี่ยก็คือขนลุก บรรยากาศของงานเนี่ยมันรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากขึ้น
ทุกคนมีพลังที่จะเข้ามาร่วมกันแล้วแบบว่าสัมผัสได้อะครับสัมผัสได้ว่าทุกคนตั้งใจที่จะเข้ามา
เห็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในงานนี้เยอะมากจริงๆเลยค่ะ
งานนี้รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเปี่ยมไปด้วยพลังค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นด้วยแล้วก็เป็นครอบครัวเป็นเครือข่ายจริงๆค่ะ